ข้อที่ 26 นะคะกล่องใบหนึ่งบรรจุสลาก 10 ใบโดยมีหมายเลข 1 2 3 ไปจนถึง 10 กำกับไว้นะคะ ถ้าแหวนสุ่มหยิบสลาก 2 ใบ โดยแหวนหยิบสลากทีละใบ และต้องการให้ผลบวกของหมายเลขบนสลากทั้งสองเท่ากับ 10 จงพิจารณาว่าแหวนควรจะใส่สลากคืน หรือไม่ใส่คืนก่อนจะหยิบสลากใบที่ 2 จึงจะมีโอกาสมากกว่ากันเพราะเหตุใด แล้วก็ ให้ S1 แทน ปริภูมิ ตัวอย่าง ของการ ทดลองสุ่ม หยิบ สลาก 2 ใบ โดย ใส่ สลากคืน ก่อนจะหยิบ สลาก ใบที่ 2 แล้วก็จะได้ NS เท่ากับ C 11 คูณ C 11 เท่ากับ 10 คูณ 10 เท่ากับ 100 นะคะ ให้ E 1แทนเหตุการณ์ ที่ ผลบวก ของ หมายเลข บน สลากทั้งสอง เท่ากับ 10 เมื่อ ใส่สลาก คืน ก่อนหยิบ สลาก ใบที่ 2 เราก็จะได้ E1 เท่ากับเซตของ 19 28 37 46 55 64 73 82 91 นั่นคือ N E 1เท่ากับ 9 จะได้ PE 1เท่ากับ 9 ส่วน 100 เท่ากับ 0.09 ต่อไปให้ S2 แทน ปริภูมิ ตัวอย่าง ของการ ทดลองสุ่ม หยิบสลาก 2 ใบ โดย ไม่ใส่คืน ก่อน จะหยิบ สลาก ใบที่สอง เราจะได้ NS 2เท่ากับ C11 คูณ C91 เท่ากับ 10 คูณ 9 เท่ากับ 90 ต่อไป ให้ E 2แทนเหตุการณ์ ที่ ผลบวก หมายเลข บนสลาก ทั้งสอง เท่ากับ 10 เมื่อ ไม่ใส่สลากคืน ก่อน หยิบ สลาก ใบที่สอง เราก็จะได้ E 2เป็นเซตของ 19 28 37 46 64 73 82 91 นั่นคือ NE 2เท่ากับ 8 เราก็จะได้ PE 2เท่ากับ8ส่วน90 ประมาณ 0.089 นะคะ เนื่องจาก PE 1มากกว่า PE 2นั่นคือ ความน่าจะเป็น ที่ ผลบวก ของหมายเลข บนสลาก ทั้งสอง เท่ากับ 10 เมื่อ หยิบสลาก แบบ ใส่คืน มากกว่า ความน่าจะเป็น ที่ ผลบวก ของหมายเลข บนสลาก ทั้งสอง เท่ากับ10เมื่อ หยิบสลาก แบบ ไม่ใส่คืน ดังนั้น แหวน ควรจะใส่สลาก คืน ก่อนจะหยิบ สลาก ใบที่สอง